งวันทามิทาตุโย ตาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโม
โลกไม่ ได้ได้ชิ้นเดียวเองสิ
นะ พุทธ
มันชิ้นใหญ่เนี่ย
บูชาธัมม
นะ
บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิสุรโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สี วาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ข้างให้มันอยู่ตรงกลาง
พระ พุทธไตร
ไม่ยอมไหม
รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ใช่ใช่
ยะถาพุทโม
เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงนี้
นะ
มีตรงนี้
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
ไม่เหมือนกระดูก
บูชา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม้
อาทิตานังวารังกันตัง
ไม่ใช่แรงๆเลยสองหน่อยเด้อ
สี วาลีจมหา
เนี่ยเนี่ยใช่
เถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
ใส่เข้าไป ไม่มีเกี่ยว
อาหังวันทามิสัพพโส
เออเนี่ยเนี่ย
พุ ทธธัมม
หมดแล้วหมดแล้ว
สังฆปูเช
น่าจะหมดแล้วล่ะ
มิ
ได้แค่นั้นครึ่งหัว
นะ โมพุทธายะ
ไม่ใช่มาทาน
พระ
หัวจะอยู่ตรงนี้
พุทธ ไตร
เออ
รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา
ตรงนี้หน่อย แล้วตรงนี้น่าจะเป็น
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิสุรโต อาหังวันทามิสาตุโย
ใต้ปืนได้ขาว
อา หังวันทามิสัพพโส
ใต้ปืนใหญ่นั่น
พุทธ ธัมม
ขอขอทางนิดนึงได้ครับ
สังฆ ปูเช
ยกยกไม้ใกล้
มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไตร รัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา
โอเค
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิสุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุ โมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ